เอาให้ทุกคนคือวันนี้ คือผมขายอาร์มนะ เพื่อนผมจะเอา แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ วันนี้จะมานี้ด้วยทุกคน มารีวิวรถสองคันเนี้ย เวฟร้อยเนี่ย มาดูกันว่ามันยังสตาร์ทได้ไหมนะ เดี๋ยวเราเอาของมาให้เพื่อนก่อน อาร์มเราถอดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาให้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกัน อ๋อครับ ทีนี้เพื่อนบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอา เออ คือเขาให้ตัดเพิ่มอีก กลัวมันใส่ยางไม่ได้ นี่ครับเขาให้เก็บงาน ให้เก็บงานตรงรูเพลาด้วยนะครับ เนี่ย แล้วเขาก็ให้ตัดไปตรงนี้ ต้องตัดอันนี้ออก เพราะว่าเขาจะซื้อต่อสองร้อยโซ่พร้อมอ่าน แต่ไม่เป็นไรผมก็ทำได้ เดี๋ยวเขาบอกมาเอา ตอนนี้ เดี๋ยว ตอนนี้มันยังเช้าอยู่ ก็จะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เวฟร้อยครับ เวฟร้อย ยางแบนครับ ยางแบน บิดแล้วมันดับเลย บิดมันก็วอด แต่คันนั้นน่ะไม่วอด คันนั้นลูกแน่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนเที่ยงผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะทุกคน ตอนนี้กี่โมงวะ หกโมงสี่สิบเก้า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทให้ฟัง คือคันนี้ท่อดังมากเลยทุกคน มันไม่มีท่อใส่ คือเครื่องมันเย็นนะครับ แล้วลูกสูบมันใหญ่ครับ คือมันก็จะสตาร์ทยาก มันต้องเอามืออุดอันนี้ครับ อุดเรือน อุดอะไร อุดคาบู อยู่ พอจะสตาร์ทได้อยู่นะ น้ำมันไม่หมดว่ะ มาดูกันนะ ครับ เติมน้ำมัน ไม่รู้ เครื่องมันอุ่นช้ามากเลย เพราะว่าลูกมันใหญ่ครับ เท่านี้แหละทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอัปเดตสวนหน่อย ก็จะมาปลูกปลูกอะไรบางอย่างนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over.